สื่อนอกเนี่ยกำลังจับตาทิศทางของไทยอย่างหนักนะครับว่าจะไปในทางไหนนะหลังจากก่อนหน้านี้นี่ครับมีการประชุมร่วมกับกลุ่ม BRICS นะและซึ่งล่าสุดนะครับมีการผลักดันหยวนเงินริงกิตด้วยนะครับในการลดการใช้เงินดอลลาร์ในภูมิภาคครับเกิดอะไรขึ้นไทยจะเอายังไงดีเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
มีที่ดินนะครับอยู่ต่างจังหวัดพ่อแม่ซื้อเอาไว้ให้ไม่รู้จะทำอะไรดีผมเชิญพี่เม้งนะครับอนพัฒน์ พูลสวัสดิ์
ข้อนี้เหมาะกับคนที่มีฝันอยากจะพัฒนาโครงการ อยากจะสร้างโครงการ 2 คือคนที่มีที่ดินอยู่แล้ว และนำมาพัฒนาโครงการและขาย ส่วนที่ 3 ก็คือผู้รับเหมาที่ทำงานก่อสร้างอยู่แล้ว แต่อยากเป็นเจ้าของโครงการ และคุณจะเป็นเจ้าของโครงการที่ไม่ใช่ทำแล้วขายไม่ได้
นั้นเนี่ยก็เป็นสัปดาห์หนึ่งที่จัดเต็ม 4 วันเลยนะครับก็คือจะมีลิงก์ไลน์ข้างล่างนี้เนี่ย add ไลน์แล้วก็มาสอบถามข้อมูลของสัมมนาได้เลยสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปจะชวนคุยเรื่องของทิศทางทางการเงินของประเทศไทยครับหากพูดถึงเวทีการเงินระดับโลกนี่นะครับหลายคนจะนึกถึงกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม BRICS นั่นเองนะครับซึ่งเป็นกลุ่มความร่วมมือระหว่างจีนนะครับรัสเซียอินเดียเซาท์แอฟริกาและก็ทางบราซิลครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับมีความเชื่อมโยงทางการเงินครับมีนโยบายในการใช้เงินสกุล local ของตัวเองแล้วก็การค้าขายระหว่างประเทศสมาชิกกันนะครับถึงแม้ว่ากลุ่มนี้จะไม่ได้บอกว่าตัวเองจะมาตั้งตัวมาโจมตีนะครับเหมือนเป็นศัตรูกับทางชาติตะวันตกก็ตามนะฮะแต่ถ้าผู้ดูในฝั่งของผู้ก่อตั้งเนี่ยนะครับก็มีกลุ่มประเทศเนี่ยที่ไม่ค่อยจะถูกกันกับฝั่งตะวันตกสักเท่าไหร่ครับได้แก่จีนหรือแก่รัสเซียเองก็ตามอีกทั้งนะครับประเทศที่เข้าเป็นสมาชิกในช่วงหลังๆเนี่ยก็มีทิศทางที่จะไม่ได้ถูกกับขั้วโลกเก่าอย่างชัดเจนนะครับเช่นทางอิหร่านเบลารุสนะครับและรวมถึงล่าสุดเนี่ยซาอุดิอาระเบียและก็ทาง UAE อีกด้วยครับจะเห็นภาพนะครับว่าในประเทศหลายประเทศเนี่ยก็จะมีการเริ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่ายค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับเริ่มเลือกฝั่งกันมากขึ้นคำถามคือไทยเราเนี่ยมีความโอนเอ็นไปทิศทางอย่างไรบ้างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีการรายงานว่าไทยของเราเนี่ยได้ทำการเข้าร่วมประชุมนะครับกับ BRICS ครับก็ในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในตอนนั้นนะครับเอาจริงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะไทยของเราเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกับทางจีนครับซื้อขายกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของการงดออกเสียงนะครับในเวทีโลกนะในการไม่ประณามรัสเซียนะครับผนวกดินแดนยูเครนครับต้องบอกเลยว่าในเวทีโลกเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะประณามรัสเซียนะครับโดยเฉพาะประเทศกลุ่มพัฒนาแล้วนะครับกลุ่มตะวันตกกลุ่มเสรีนี่นะฮะส่วนที่ไม่ได้เห็นด้วยเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นประเทศที่แบบซี้กับรัสเซียเช่นซีเรียนะครับเกาหลีเหนือเบลารุสอะไรแบบนี้ฮะซึ่งเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกับจีนนะครับคืองดออกเสียงคือไม่ได้ประณามฝั่งของรัสเซียนะครับพร้อมทั้งอินเดียศรีลังกาเวียดนามแล้วก็ลาวด้วยนะครับก็เป็นกลุ่มประเทศที่มีความสัมพันธ์กับรัสเซียเป็นอันดีครับซึ่งไทยของเราเนี่ยก็อ้างว่าเราจะเป็นกลางไงไม่อยากจะเติมเชื้อไฟเพิ่มความขัดแย้งนะครับแต่ในสายตาคนทั่วโลกเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยไทยคุณยังไงเนี่ยคุณเอ็นเอียงไปทางฝั่งนี้หรือเปล่าเพราะถึงแม้ว่าไทยของเราเนี่ยนะครับจะไม่ได้อยู่ประเทศติดกับทางรัสเซียหรือไม่ได้ใกล้กันสักเท่าไหร่นะครับแต่ในมุมของความสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวเนี่ยรัสเซียก็มาเที่ยวภูเก็ตค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งล่าสุดนี่นะครับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเนี่ยก็มาเที่ยวไทยเยอะมากเลยมีการเติบโตครึ่งปีแรกนะครับเพิ่มขึ้นถึง 1,000% นะฮะอันเนื่องมาจากว่า สงครามนะครับการคว่ำบาตรการ sanction ก็คือทางยุโรปหลายประเทศเนี่ยเขาไม่เอาคนรัสเซียเลยนะครับแต่อย่างว่าไทยเราเนี่ยก็รักทุกคนรับได้หมดนะครับใครมาท่องเที่ยวเอาเงินมาให้เราเราก็เอาหมดนะครับซึ่งก็เติบโตขนาดที่ว่ารัฐมนตรีการต่างประเทศรัสเซียเนี่ยนะครับบินมาเปิดสถานกงสุลใหญ่ที่จังหวัดภูเก็ตด้วยตัวเองเลยนะครับอันนี้เป็นสัญญาณทางการทูตที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็เป้าหมายคือภูเก็ตครับเป็นการยกระดับความสัมพันธ์นะครับระหว่างไทยกับรัสเซียอย่างเห็นได้ชัดเลย ซึ่งกลุ่ม BRICS นะครับจะเริ่มต้นด้วย 5 ประเทศหลักอย่างที่บอกไปอินเดีย บราซิล จีนเซาท์แอฟริกา แล้วก็รัสเซียนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการขยับขยายนะครับประเทศสมาชิกเพิ่มเติมขึ้นด้วย ซึ่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีมากกว่า 30 ประเทศแหละที่กำลังจะขอเข้าร่วมกลุ่ม BRICS นะครับแล้วลองทายที่ว่ามีไทยเราอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าความจริงคือมีนะครับและไทยเป็นส่วนหนึ่งนะฮะซึ่งก็มีความสนใจนะครับพร้อมๆกับทาง UAE ครับเวเนซุเอลาและก็เวียดนามซาอุดิอาระเบียปาเลสไตน์ไนจีเรียพวกนี้ครับและถ้าหากดูในวิกิพีเดียนะครับก็คือเป็นหนึ่งใน 23 ประเทศนะที่ทำการ apply นะครับสมัครเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ก็จะมีไทยแลนด์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเห็นว่าความเคลื่อนไหวของไทยนะครับกับกลุ่ม BRICS เนี่ยก็มีความค่อยๆ คืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงนโยบายทางธนาคารกลางนะครับก็มีความสอดคล้องด้วย ยกอย่างเช่นจีนนะครับก็มีนโยบายในการที่เก็บทองคำสะสมมาต่อเนื่องตลอดนะครับหลายเดือนติดนะตอนนี้เป็นเดือนที่ 9 แล้วนะครับและทางกลับกันนะครับก็ลดการใช้เงินดอลลาร์อีกด้วยนะต้องบอกนี่เป็นนโยบายของกลุ่ม BRICS อยู่แล้วนะครับที่ต้องการที่จะใช้เงินสกุลของพรรคพวกสมาชิกเนี่ยในการซื้อขายค้าขายซึ่งกันและกันโดยไม่ต้องพึ่งพาดอลลาร์มากนะครับรวมถึงจะสร้างเงินสกุลของตัวเองเนี่ยที่ back ด้วยตัวทองคำด้วยครับซึ่งไทยเราเนี่ยก็มีการกักตุนนะครับเร่งในการเก็บทองคำเข้าพอร์ตเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าเพิ่มถึง 60% ในรอบ 10 ปีเลยนะครับและเพิ่มมากเป็นอันดับ2นะที่สัดส่วนเนี่ยในเอเชียเนี่ยรองจากจีนเลยนะครับอีกทั้งนะครับอิทธิพลเนี่ยของจีนเนี่ยนะครับก็ยังคงอยู่ในฝั่งเอเชียอย่างมากนะครับรวมถึงมีความตั้งใจนะฮะในการที่จะฟื้นตัว Asian Monetary Fund นะครับซึ่งเป็นกองทุนระหว่างประเทศนะฮะทางการเงินนะที่จะมาแทนที่ของ IMF นะครับโดยทางกองทุนการเงินของเอเชียเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าก่อนหน้านี้นะครับเวลาที่เอเชียเกิด crisis เกิดวิกฤตเนี่ยนะก็จะมี IMF และกองทุนของโลกนี้นะครับของอเมริกาเนี่ยนะครับก็เข้ามาก็มาให้เงินกู้เงินทุนนะครับแล้วเขาก็เชื่อว่า IMF จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยครับไม่ได้อยากจะหวังดีกับจีนกับเอเชียสักเท่าไหร่เขาก็ทำเพื่อผลประโยชน์กับฝั่งของเขาเป็นสำคัญ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะมีกองทุนนะครับ Asian Monetary Fund ของตัวเองได้แล้ว เป็นกองทุนที่จะลดการพึ่งพาตะวันตกนะครับแล้วก็ทำเพื่อเอเชียจริงๆครับนั่นก็หมายความว่านะครับท่าทีในการลดการพึ่งพาของระบบดอลลาร์เนี่ยเริ่มมีให้เห็นขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่น ลดการพึ่งพา SWIFT นะครับแล้วก็มีเรื่องของพลังงานของตัวเองนะครับอย่างเช่นซาอุก็เข้าร่วมกลุ่มแล้วการจ่ายเงินเป็นตัวหยวนนะครับหรือว่าเงิน local ของแต่ละประเทศตกเป็นรูเบิลด้วย ซึ่งรัสเซียเองก็ดันรูเบิลแบบสุดๆเหมือนกันนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทิศทางของการใช้เงินสกุล นอกเหนือจากดอลลาร์เนี่ยครับก็คุกคามอย่างเอเชียอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางบราซิลนะครับทางละตินอเมริกาเนี่ยก็ประกาศกร้าวเลยว่าเราไม่อยากใช้ดอลลาร์แล้วจะใช้เงินของตัวเองนะครับมีการจับมือกับทางอาร์เจนตินานะครับในการที่จะสร้างเงินสกุลของละตินอเมริกาอีกด้วย และวันนี้ก็มาในฝั่งของตัว เอเชียของเรานะครับนำทีมโดยจีนแล้วก็ทางมาเลเซียนั่นเองครับดังนั้นนะครับในฝั่งของจีนแล้วก็มาเลเซียเนี่ยก็คือเงินหยวนแล้วก็เงินริงกิตนั่นเองและดูเหมือนล่าสุดนี่ครับแนวทางตรงนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะคืบคลานมากขึ้นนะครับไปยังอินโดนะครับแล้วก็ไทยเราด้วยนะครับตอนนี้มีการจับตาจากสื่อนอกจากทางบลูมเบิร์กนะครับว่าไทยของเราเนี่ยกำลังส่งเสริมใช้สกุลเงินอื่นนอกเหนือจากดอลลาร์นะครับเช่นเงินของหยวนจีนนะครับมาเลเซียนะครับแล้วก็อินโดพวกริงกิตครับซึ่งนี้เป็นความเคลื่อนไหวจากทางแบงก์ชาติเองเลยนะครับโดยแบงก์ชาติให้เหตุผลว่าต้องเร่งผลักดันการใช้เงินหยวนนะเงินริงกิตเงินรูปีนะในการทำธุรกิจมากขึ้นนะครับเพื่อลดความผันผวนของค่าเงินบาทครับก็ต้องบอกว่าหลังๆมาเนี่ยเงินบาทก็ผันผวนอย่างรุนแรงนะครับเอาจริงผมว่าดอลลาร์ผันผวนกว่าอีกนะฮะพอเราเทียบกับดอลลาร์มันก็เลยดูผันผวนอย่างที่เห็นครับซึ่งสำนักข่าวบลูมเบิร์กนี่นะครับได้ให้สัมภาษณ์พิเศษนะฮะคุณอลิสลามหาสันทนะท่านเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการสายตลาดการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับโดยคร่าวๆก็คือว่าไทยยังต้องการลดความผันผวนของค่าเงินบาทนะครับก็เลยต้องผลักดันในการใช้เงินต่างประเทศเงินหยวนนะฮะเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ประกอบการของไทยเรานะครับก็เป็นคำตอบที่ดูดีมากเลยนะครับสวยๆเลยฮะต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกในการผลักดันเงินสกุลอื่นของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยธปท.นะครับก็มีการจับมือกับจีนนะดันใช้เงินบาทกับหยวนชำระสินค้าระหว่างกันด้วยนะครับก็เหมือนกับประเทศอื่นๆเช่นทางบราซิลที่ใช้เงินสกุล local ของสองประเทศเนี่ยค้าขายซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าแหมดอลลาร์มันก็ผันผวนนะเนาะรวมถึงนะครับหลังๆนโยบายของอเมริกาเนี่ยก็มีการขึ้นขึ้นลงลงขึ้นดอกแรงเนี่ยนะครับทำให้ประเทศคู่ค้าที่ต้องใช้เงินดอลลาร์เนี่ยมันก็กระทบไปด้วยนะอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราซื้อขายกัน2ประเทศอ่ะไม่เห็นต้องเอาดอลลาร์เป็นตัวกลางเลยเราก็เชื่อหยวนหยวนก็เชื่อบาทอยู่แล้วก็สบายๆครับซึ่งความจริงแล้วนะครับบ้านเราเนี่ยถือว่าใช้เงินหยวนเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นเมื่อเทียบกับเพื่อนๆบ้านของเราด้วยนะครับก็มีผลมาจากว่าบ้านเราเนี่ยไม่ได้กู้เงินจีนเยอะนั่นแหละนะครับไม่เหมือนกับทางสปป.ลาวนะครับกัมพูชาหรือเวียดนามซึ่งมองกันจริงๆนี่ครับไทยเราเนี่ยนะกับสิงคโปร์เนี่ยเป็น2ประเทศในอาเซียนนะครับที่ไม่ได้กู้เงินจีนครับขนาดอินโดนีเซียเนี่ยนะที่เติบโตเร็วๆเดือนยังติดหนี้จีนถึง 770,000 ล้านบาทเลยนะครับหนักไปกว่านั้นเนี่ยคือทางสปป.ลาวนะครับที่ติดหนี้จีนไปถึง 65% ต่อ GDP ครับหากมองจริงๆเนี่ยก็เป็นหนี้ที่มาจากโครงการ BRI นะครับเดี๋ยว Belt Initiative นะซึ่งไทยของเราเนี่ยก็ไม่ได้ไปกู้จีนนะครับก็มีความล่าช้าในการสร้างโครงสร้างอันนี้เหมือนกันนะแต่ไปๆมาๆเนี่ยก็เหมือนจะคิดถูกนะครับพอไทยเราเนี่ยนะไม่ได้ไปกู้เงินจีนเยอะนะครับใช้เงินตัวเองในการลงทุนนี่นะฮะก็ไม่ต้องไปติดกับดักนะครับหรือว่าไม่ต้องไปแบบไปขึ้นตรงต่อจีนมากเลยก็คือมีทางเลือกในการดำเนินนโยบายของตัวเองเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองของประเทศมากที่สุดนั่นเองครับซึ่งก็ต้องยอมรับไทยเราเนี่ยได้บทเรียนนะครับจากปี 40 มาแล้วล่ะนะการเป็นหนี้เกินตัวการเป็นหนี้ต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับก็เลย ไหวตัวทันแล้วกันครับและล่าสุดนะครับการเคลื่อนไหวของทางแบงก์ชาติเนี่ยนะก็ได้มีการพูดคุยกับธนาคารกลางต่างประเทศมากขึ้นนะครับเช่นธนาคารกลางของจีนครับมาเลเซียและก็อินโดนีเซียครับเพื่อจะร่วมมือการพัฒนานะครับโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการเงินนะฮะเพื่อจะสามารถรับชำระเงินสกุลดังกล่าวเงินสกุลต่างประเทศเช่นริงกิตหรือหยวนเนี่ยได้ง่ายๆขึ้นครับซึ่งหากพูดถึงสัดส่วนจริงๆนี่นะครับเราเนี่ยใช้เงินดอลลาร์ค่อนข้างเยอะนะครับมัน 9.6% เลยนะในขณะสกุลอื่นๆเนี่ยนะครับใช้แทบไม่ถึง 5% ด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยถ้าจะคานอำนาจเนี่ยก็จะลดสัดส่วนเนี่ยก็ควรจะต้องผลักดันเงินสกุลอื่นให้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ลดการค้านะครับในสกุลดอลลาร์ลงไปนั่นแหละฮะก็เป็นการผลักดันนะครับ FX Ecosystem รูปแบบใหม่จากทางธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองนะก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับตอนยอมรับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยในยุคนี้เนี่ยมีอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับทั้งตัวของดิจิตอลบาทนะทั้งตัวของการปรับเปลี่ยนนะครับซื้อทองคำเข้าหรือว่ามีความร่วมมือทางด้านการแลกเปลี่ยนในระดับเอเชียด้วยครับซึ่งมาตรการที่ไทยเนี่ยการผลักดันมีอยู่ 4 อย่างนะครับก็คือ1ฮะมีการหารือกับธนาคารกลางจีนนะครับเพื่อผ่อนปลนกฎการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศครับแล้วก็เพิ่มสภาพคล่องของเงินหยวนด้วยนะฮะ2ครับมีการเรียกร้องให้ธนาคารพาณิชย์ของไทยนี่ครับลดต้นทุนในการทำธุรกรรมที่เป็นเรื่องเงินหยวนนะครับหรือว่าถ้าไทยค้าขายเงินหยวนเนี่ยนะธุรกรรมราคาถูกลงครับมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ผู้ประกอบธุรกิจนะครับรู้จักการใช้เงินสกุลท้องถิ่นนะรวมถึงการลงทุนด้วยนะครับและข้อสุดท้ายนะครับก็มีการขยายวงเงินการทำธุรกรรมที่ไม่ต้องแสดงเอกสารนะครับสำหรับเงินสกุลเงินริงกิตมาเลเซียและก็สกุลรูปีของอินโดนีเซียด้วยครับและที่ทำมาทั้งหมดนั้นนะครับทางไทยของเราเนี่ยให้เหตุผลว่าปกป้องนะครับค่าเงินบาทไม่ให้ผันผวนมากเกินไปนั่นเองนะครับก็ไม่ได้บอกว่าจะไปเข้าร่วมกลุ่มนั้นจะไปย้ายพวกก็คือเอาหมดนั่นแหละนะครับแล้วก็ทำเพื่อเสถียรภาพของเงินบาทในประเทศเท่านั้นแต่คนจะตีความไงก็แล้วแต่นะครับพอดูเรื่องของความผันผวนของค่าเงินบาทเนี่ยก็ผันผวนจริงๆนะครับก็คือผันผวนเป็นระดับสูงเป็นระดับ2ของเอเชียเลยนะฮะจากการดำเนินงานของทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับดังนั้นเนี่ยการทำแบบนี้ของแบงก์ชาติก็อาจจะเป็นการทำให้ความผันผวนลดลงไปก็ได้ครับแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหตุผลด้านใดก็ตามนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าทิศทางนะครับของการ de-dollarization นะการใช้เงินดอลลาร์เนี่ยก็ยังคุกคามมาในทั้งกลุ่ม BRICS นะครับแล้วก็ในฝั่งของเอเชียบ้านเราด้วยนะก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะครับว่าความคืบหน้าในการลดการใช้ดอลลาร์หรือใช้เงินสกุลอื่นเงินเอเชียเนี่ยนะครับมาทดแทนเนี่ยจะเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและขอเวลา1วินาทีกดติดตามช่องนี้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครที่จะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเนี่ยให้กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้นะครับเป็น premium content ที่เสิร์ฟกันแทบทุกวันเลยครับใครนักลงทุนเนี่ยนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะจะเจอกันคลิปหน้าครับสุดท้ายถือเรื่องกว่าก็เลยก่อนครับ มีที่ดินนะครับอยู่ต่างจังหวัดพ่อแม่ซื้อเอาไว้ให้ไม่รู้จะทำอะไรดีผมเชิญพี่เม้งนะครับอนพัฒน์ พูลสวัสดิ์ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการกับอสังหาริมทรัพย์นะครับประสบการณ์ยาวนานกว่า 20-30 ปีเลยนะฮะแล้วก็มีโครงการผ่านมือเนี่ยนับแสนล้านบาทเลยครับ
เริ่มต้นจากการที่อยู่บริษัท AP ไทย หลังจากนั้นก็มาอยู่บริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน 2 บริษัทนี้อยู่กันมาก็ร่วม 20 ปี ที่อยู่ในวงการอสังหาณปัจจุบัน
ข้อนี้บอกใครบ้างใช่ไหม
ข้อนี้เหมาะกับคนที่มีฝันครับ ฝันอยากจะพัฒนาโครงการ อยากจะสร้างโครงการ 2 คือคนที่มีที่ดินอยู่แล้ว และนำมาพัฒนาโครงการและขาย ส่วนที่ 3 ก็คือผู้รับเหมาที่ทำงานก่อสร้างอยู่แล้ว แต่อยากเป็นเจ้าของโครงการ นี่คือ 3 คนที่ผมคิดว่าควรจะเข้ามาเรียน วันนี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีความสนใจอสังหานะครับหลายรูปแบบบางคนอาจจะซื้อปล่อยเช่า บางคนอาจจะมีต้นทุนมาจากที่ครอบครัว หรือตัวเองลงทุนซื้อที่ดินเอาไว้แล้วมาพัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้หมดนะครับ แล้วก็ทุกวิธีด้วย มันจะค่อยๆพัฒนาไปเป็นรายได้ และคุณจะเป็นเจ้าของโครงการที่ไม่ใช่ทำแล้วขายไม่ได้เลย
นั้นเนี่ยก็เป็นสัมมนาหนึ่งที่จัดเต็ม 4 วันเลยนะครับ ก็คือจะมีลิงก์ LINE ข้างล่างนี้เนี่ยมา add LINE แล้วก็มาสอบถามข้อมูลของสัมมนาได้เลย
I met you in the summer when you left it was cold.